สวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนนะครับเด้อมา ทักทายพี่น้องกับช่องบ่าวร้อยเอ็ดนะครับเนาะ ตะเวนตกดินแล้วพี่น้องเอ้ยอีสานบ้านเฮา มาลอดทงช่วงแลงๆนะครับเนาะ มองไปทางใดกะ ชาวบ้านกะแล้วข้าวแล้วน้ำหมดแล้วล่ะครับ ในหมู่บ้านผมก็ ร้อยเปอร์เซ็นต์แหละครับในการเอาข้าวขึ้นเล้าเนาะครับเนาะเพราะว่าเสมอก็ตามยุคตามสมัยแล้วครับเทคโนโลยีทันสมัย ก็ใส่รถเกี่ยวข้าวนะครับเนาะพอเกี่ยวข้าวแล้วก็ตากข้าวเดียวบ่เกิน สองสามมื้อก็แห้งก็ให้ใส่สอบเอาขึ้นเล้าหมดละครับ หมู่บ้านของผม แล้วจากข้าวก็ มีอาชีพเสริมนะครับเนาะก็คือการปลูกยาล่ะครับ แถวๆตำบลหมู่ผมนะครับเนาะแถวๆอำเภอเมือง ปลูกยาส่งส่งโรงงานล่ะครับ เพราะว่าเพิ่นจะกล้าเบี้ยยาในช่วง ข้าวกำลังจะเริ่ม ออกฮวงนะครับเนาะ นี่แหละครับบรรยากาศช่วงตะเว็น ตกดินนะครับเนาะ นี่แหละพี่น้อง เพิ่นกล้าเบี้ยยาเพราะเบี้ยยาใหญ่ส่ำ นิ้วมือนะครับเนาะ ต้นน้อยก็เอามาปลูกจั่งซี้ล่ะพี่น้องเอ้ย นี่แหละครับ ปลูกยานะครับเนาะ หลายครอบครัวก็เซา หลายๆครอบครัวก็ก็ยังทำอยู่นะครับเนาะอาชีพเสริมหลังจากที่ แล้วจากข้าวจากน้ำนะครับพี่น้อง นี่แหละครับ ปลูกยาเป็นคลองแบบนี้แหละครับ กำลังเริ่มปลูกกันนะครับเนาะชาวบ้าน ยาสูบนะครับ ยาตะกิดเนาะครับเนาะ แต่ก่อนก็ผมว่ามันปลูกหมดหมู่บ้านแหละครับแต่ว่าซุมื้อเพิ่นก็ เซากันก็มีเนาะครับเนาะเพราะว่าการปลูกยานี่มันหลายขั้นตอนพี่น้องเอ้ย ผ่านขั้นตอนมากมายไหนจะกล้าเบี้ยยาพอใหญ่พอส่ำ นิ้วมือนี่ก็เอามาปลูกจั่งซี้ล่ะครับนี่ ไถเป็นคลองปลูกพี่น้อง จักหน่อยก็งามเขียวขจีแหละครับ ปลูกเรียบร้อยก็ ตอนนี้เพิ่นกำลังจะเริ่มปลูกนะครับเนาะแถวๆอำเภอเมือง อำเภอศรีสมเด็จจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับเนาะกับอีกหลายๆ อำเภอของจังหวัดร้อยเอ็ดกับยังมีการปลูกยาส่งโรงงานอยู่นะครับเนาะการปลูกยานี่บ่แม่นแค่ปลูกเด้ครับพี่น้องพอปลูกแล้วก็มาหด ฉีดยาเนาะครับเนาะยาฆ่าแมลงล่ะครับถ้า บ่ฉีดจั่งซี้โอ้ยครับบงก็หลายก็เจาะใบยา ถ้าเจาะใบยามันก็เฮ็ดให้ใบยาบ่งาม ครับก็บ่มีคุณภาพนะครับเนาะเวลามันแห้งเวลา นี่บ่แม่นง่ายๆเดะพี่น้องปลูกแล้วก็ พอมันสูงนะครับเนาะออกดอกนี่ก็มาเก็บใบเด้ครับอันนี้เก็บใบไปเสียบ โอ้ยหลายขั้นตอนครับพี่น้องเอ้ยความลำบาก แต่ก็ยังมีหลายครอบครัวนะครับเนาะก็ยัง ปลูกยากันอยู่นะครับเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวจากเขาก็ใส่ยาละพี่น้อง ปลูกพองามๆก็มาเก็บมาเก็บก็ไปห้อยก็เอา ห้อยแล้วไปเอาไปตากแดดนะครับเนาะเฮ็ดให้มันแห้งหมดแล้วครับ โอ้ผ่านขั้นตอนมากมายพี่น้องเอ้ย บางเที่ยก็ช่วงนั้นก็ประมาณเดือน มีนานะครับฝนก็มี ผ่านขั้นตอนมากมายพี่น้องเอ้ยกว่าจะได้เอาไปส่งโรงงานนี่แหละครับ วิถีชีวิตของพี่น้องชาวอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดกับอีกหลายๆอำเภอของจังหวัดร้อยเอ็ด ก็ยังปลูกยาส่งโรงงานนะครับเนาะ บรรยากาศยามแลงๆมาทักทายพี่น้องพาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศของการ นี่แหละครับพี่น้องเอ้ย การปลูกยานะครับเนาะเบิ่งคน เพิ่นก็ไถคลองไว้เนาะครับเนาะ ปลูกจั่งซี้ล่ะเบิ่ง แล้วจากปลูก ก็ไถคลองก็หว่าน หว่านปุ๋ยล่ะครับ โรยนำคลอง ผู้หนึ่งก็ถือคุปุ๋ย ผู้หนึ่งก็ไถ นี่แหละครับ ไถเป็นคลองสิล่ะพี่น้อง ยามมื้อเช้าก็มาเปิดน้ำรดผู้หนึ่งก็ปลูกผู้หนึ่งก็รดอยู่จั่งซี้ล่ะครับพี่น้อง รดให้มันดินชุ่มๆก่อนจะปลูกนะครับเนาะ หลายขั้นตอนอีหลีพี่น้องเอ้ยกว่าจะได้เงินผล การทำนาก็บ่ลำบาก เท่าการปลูกยาพี่น้องเอ้ยเพราะว่าการปลูกยานี่ มันได้เล่นยาเนาะครับเนาะยาฆ่าแมลงยามนั้นก็ได้ฉีด มาเก็บก็ลำบากพี่น้องเอ้ยอันนี้แต่ปลูกก็ลำบากเดะพี่น้อง ยามมื้อเช้าประมาณตีสี่เพิ่นก็มาลกต้นหญ้า แจ้งมาก็เอามาปลูก หลายขั้นตอนอีหลีพี่น้องเอ้ย ผมว่าในหมู่บ้านผมนี่จากร้อยเปอร์เซ็นต์นี่ ตอนนี้คนจะปลูกยาประมาณยี่สิบเปอร์เซ็นต์นี่ล่ะพี่น้องเอ้ย หลายครอบครัวก็เซาก็มีเนาะครับเนาะเพราะว่าการปลูกยาก็ส่งให้ลูกเต้าได้เรียนหนังสือแหละครับ หลายคนก็ลูกเต้าเรียนหนังสือทำงาน เพิ่นก็ให้พ่อแม่เพิ่นเซาในการปลูกยา แต่หลายๆครอบครัวก็ยังปลูกอยู่นะครับเนาะเพื่อจะส่งลูกเต้า ในการเรียนหนังสือนี่แหละครับวิถีชีวิตอีสานบ้านเฮาของโซน จังหวัดร้อยเอ็ดก็ยังมีการปลูกยาส่งโรงงานอยู่พี่น้องเอ้ย แล้วจากข้าวก็ใส่ยาล่ะพี่น้อง ตะเว็นตกดิน บรรยากาศดีดีครับลมว่อยๆเย็นสบาย มาเลาะทุ่งพี่น้องเอ้ยอยู่อำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ด มาเบิ่งบรรยากาศของพี่น้องชาวจังหวัดร้อยเอ็ด แล้วจากข้าวก็ปลูกยาส่งโรงงานพี่น้อง